วันไหว้ครูแล้วครับ ตามสบายเด้อค่ะเด้อนะคะ เอ้า วันนี้ไหว้ครูเหรอคะ เด็กๆเนาะ เมื่อวานนี้ไม่เห็นน้ำเด้ บ่มีน้ำนะคะ เพราะว่าบางพื้นบางบางอันพื้นที่ก็เฮาก็หว่านไหมค่ะเพิ่งหว่านข้าวเนาะค่ะ แต่อันนี้หว่านตั้ง ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนพฤษภาเนาะค่ะเก้าพฤษภาก็สิงามประมาณหนึ่งแล้วค่ะ สูงประมาณหนึ่งแล้วเพราะว่ามันได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ได้เดือนหนึ่งแล้วสูงประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ถ้าลดลงน้ำลดลงเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามันสูงขนาดใด นะคะ สูงกับแต่ต้นขาเฮานี่แหละสวัสดีนะคะคุณแสงดาวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะ ถ้าว่าเขางามบ่งามประมาณหนึ่งแล้วค่ะ มันก็งามจาก ทางนี้มันก็จะไม่มีน้ำเนาะ ทางนี้ก็จะบ่มีน้ำปานใดค่ะเพราะว่าบ่ได้ขังน้ำไว้ ขังขังฝั่งหนึ่งค่ะ กักน้ำไว้นะเพื่อเพื่อฝนมันถิ่มช่วงไหมคะ ฝนทิ้งช่วงเราจะไม่มีน้ำเราก็เลยกักน้ำไว้หน่อยนึง ถ้ามันตกมาอีกอะมันก็ จังปล่อยค่ะจังค่อยปล่อย ถ้ามันไม่ตกมันก็วันสองวันมันก็ลดแล้ว นะคะ พอดีละค่ะหญ้า พอดีถุมหญ้า หญ้ามันขึ้นตอนแรงๆก็สิให้หญ้าตายประมาณนึงน้องตุ๊กกี้สวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ มาเอาสารคามนะ <laughs> ท่วม <laughs> ท่วมคือกันค่ะตอนนี้นะ น้ำฟังนี่ก็ท่วมคือกันค่ะ กักไว้ซื่อๆเด้เพื่อมันอยากถิ่มช่วงว่าสั้นเนาะ เขางามแล้วล่ะคุณแสงดาวบ่ได้ซีเรียสแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะน้องตุ๊กกี้ พี่อ้อยบ่ค่อยได้เว้นปานใดเด้อน้องตุ๊กกี้ถ้าไปหซ่าเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะทุกคน เนาะค่ะมาเอาหญ้าข้างล่างเนี่ย มาถอนหญ้าอันทางนู้นค่ะ นะคะ ถ้าฝนตกมาอีกเราต้องปล่อยแล้วค่ะต้องปล่อยน้ำแล้วค่ะ ถ้างั้นมันจะไม่ลดเลย จะทำให้ มันก็จะล้นคันแทนาเฮาพุ่นแหละ <laughs> เข้าสูงเลยคุณยาดาสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะ มาค่ะ น้ำท่วมซ้ำนี่ตอนนี้บ่เป็นหยังค่ะเนาะค่ะ ก็ยังดีมาท่วมให้แบบว่าให้หญ้ามันตายเนาะค่ะให้หญ้า ที่มันขึ้นตอนหน้าแล้งอ่ะให้มันตายเนาะค่ะเพื่อสิโอเคเพื่อสิเขาขึ้นงามแต่มันก็ได้ปุ๋ยแล้วล่ะใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็สูงประมาณเถอะ คันแทนาสูงซ้ำใด เขาก็ใกล้สิสูงเอ่อใกล้สิเท่าแล้วค่ะ อ่า ฝนตกเยอะนะคะน้ำ แม่นค่ะ น้องตุกกี้ฝนตก ฝนตกวันสองสามมื้อนั่นแหละค่ะบางมื้อสองมื้อน่ะ ต่อๆกัน แต่ เมื่อวานนี้ไม่มีน้ำเนี่ย เราขังน้ำไว้ไง เราขังน้ำไว้เพื่อไม่ไม่ให้มันไหลออก <laughs> แล้วก็ฝนฝนเต็มช่วงค่ะมันที่นี่มีแต่คนปล่อยมาเนาะเขาเจ้าเพิ่งหว่านข้าวค่ะ ทางนู้นเขาเจ้าเพิ่งหว่านข้าวเขาเจ้ายังบ่ทันได้กักน้ำเนาะค่ะข้าวเขาเจ้าเพิ่งหว่านยังไม่มีอะไรมากมายไง ก็เลยพากันปล่อยน้ำออกมา นาเฮาพัดขังน้ำไว้เนาะข้าวสูงประมาณหนึ่งไหมคะ ทักทายทุกคนนะคะ คุณเดดาทักทายทุกคนนะคะ มันก็เลยเออโอเคเราก็กักน้ำไว้ได้ค่ะ ถ้ามันบ่ตกกับวันสองวันก็ลดแล้วค่ะ แรงกว่าเขาเจ้ากระดาประมาณหนึ่งคือกัน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทาปานีขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ถ้าไปไปหอดจอดบ่ถึงซาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อจ้า ยุ่งกับนาอยู่ค่ะตอนนี้ น่าสิพุ่นอ่ะ <laughs> อีกจัก <laughs> อีกแค่ประมาณเดือนหนึ่งพุ่นแล้วค่ะจังรอบรู้ขอบร้อย บ่ถึงเดือนดอกค่ะเว้าไปเนาะค่ะ อาทิตย์กว่าๆอ้อยก็สินั่นแหล้วถ้าน้ำมันมาขังจั่งซี้อ้อยก็บ่ได้ ถอนแล้วแม่นบ่ค่ะบ่ได้ถอนหญ้าถอนหยังแล้วเนาะถ้าน้ำมันมาขังนี่ก็ปล่อยให้มันลงเลยค่ะปล่อยมันเปื่อยลงเนาะ ปล่อยให้หญ้าเปื่อยลงไหมคะเนาะค่ะ ทักทายกันเลยนะคะอาจจะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ เฮ็ดคลิปอ้อยก็บ่มีเวลาฮอดสิเฮ็ดคลิปแล้วค่ะทุกคน ขออนุญาตตัดไฮไลท์ไว้จักหน่อยเด้อค่ะ ตัดไฮไลท์เนาะก็ต้องปิดกล้องซะก่อนเด้อค่ะ